ลังเลใช่ไหมคะว่าเซซามินเข้มข้น ยี่สิบ เท่าเหมาะกับคุณไหมป้าแหวนขอบอกเลยว่าเหมาะมากค่ะสำหรับคนที่มีอาการเหล่านี้ค่ะ อักเสบที่เรื้อรังบ่อยๆ ปวดข้อปวดเข่า ภูมิแพ้ ความดัน ไขมันและเบาหวาน เพราะเซซามินคือสารสกัดจากงาดำที่ลดอาการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกัน และฟื้นฟูร่างกายจากระดับเซลล์ หลายคนทานแล้วอาการดีขึ้นจริงค่ะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะคะ แต่มีผลจากการตรวจสุขภาพมายืนยันค่ะ ทุกๆกล่องจากร้านป้าแหวนมี คิว อาร์ Code เช็คของแท้และเรามีคำแนะนำการทานเฉพาะบุคคล ไม่ทิ้งลูกค้าดูแลเหมือนคนในครอบครัวค่ะ สนใจแต่ยังไม่แน่ใจ ทักมาปรึกษาป้าแหวนได้ฟรีเลยนะคะ ที่ดีและที่ถูกต้องค่ะ